ถ้าจะพูดถึงบ้านเราค่ะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้จะครบรอบ หนึ่ง ปีเหตุแผ่นดินไหวในภาคเหนือครั้งรุนแรงที่สุดในประเทศไทยขนาด หกจุดสาม ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนจำนวนมาก จนนำมาสู่การศึกษาและหาแนวทางในการรับมือหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตำบลทรายขาว อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ทำให้มีพื้นที่ได้รับความเสียหาย เจ็ด อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล ห้าร้อยสิบเก้า หมู่บ้าน ส่งผลต่อสิ่งปลูกสร้างทั้งอาคารบ้านเรือน วัด โรงเรียน สถานที่ราชการ รวมไปถึงถนน แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวครั้งนั้นสามารถรู้สึกได้ในหลายจังหวัดทั้งภาคกลางของไทย โดยเฉพาะตึกสูงในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครที่มีความสูงมากกว่า สิบ ชั้นขึ้นไป สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาสรุปสถานการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนั้น ว่าระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี after shock ขนาด ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดเก้า รวม เจ็ด ครั้ง ขนาด สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดเก้า รวม ยี่สิบสาม ครั้ง ขนาด สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดเก้า แปดสิบห้า ครั้งและขนาดน้อยกว่า สามจุดศูนย์ รวมมากกว่า สองร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวและนักวิชาการด้านวิศวกรรมหลายคนมองว่าเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทยสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะประเทศไทยมีจุดเสี่ยงที่มีรอยเลื่อนมากถึง สิบสี่ จุด ขณะที่โครงสร้างบ้านเรือนและอาคารสูงหลายแห่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาคารเก่า ไม่ได้สร้างอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม จึงไม่สามารถต้านทานแรงลมและการไหวของแผ่นดินได้ เกือบหนึ่งปีหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนั้นที่เชียงราย หลายหน่วยงานมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาค่ะ และมีการวางแนวทางในการรับมือกับภัยพิบัติแผ่นดินไหว อย่างเช่นการเชื่อมโยงโครงข่ายสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวทั้งในประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ การศึกษาความเสี่ยงแผ่นดินไหวเพื่อกำหนดเกณฑ์ปลอดภัยในการออกแบบก่อสร้างอาคารบ้านเรือน และระบบสาธารณูปโภคให้ต้านทานแผ่นดินไหว ติดตามพฤติกรรมและศึกษารูปแบบการเลื่อนตัวของรอยเลื่อนมีพลัง และสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจ สร้างความตระหนักในการป้องกันและบรรเทาภัยจากแผ่นดินไหวค่ะ
ขณะที่เนปาลกำลังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็จะครบรอบหนึ่งปีเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในไทยที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายขนาด หกจุดสาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ เรามีความพยายามในการรับมือกับภัยพิบัติรวมถึงการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบซึ่งวันนี้ก็จะมีการจัดทำศูนย์ถ่ายทอดความรู้ธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหวขึ้นที่อบต.ทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นการร่วมมือกันของหลายหน่วยงานค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะกับรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลามประธานุกรรมการสาขาวิศวกรรมปฐพีวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ลงพื้นที่อยู่ในขณะนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะจากบทเรียนแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเนปาลรวมถึงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเชียงรายของไทยเมื่อปีที่ผ่านมาได้สะท้อนการเตรียมความรับมือกับเหตุแผ่นดินไหวของโลกและของไทยยังไงบ้างคะ
ครับผมแสดงให้เห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเราสามารถเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างอาคารนะครับให้สามารถรองรับแผ่นดินไหวนะฮะที่สามารถเกิด ในพื้นที่นะครับที่เหมาะสมนะครับในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะและเท่าที่ดูเบื้องต้นของการรับมือภัยพิบัติของประเทศเนปาลมีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่างจากบ้านเรายังไงบ้างในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เชียงรายค่ะ
จริงๆแล้วในความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของขนาดแผ่นดินไหว
ค่ะ
จริงๆแล้วขนาดแผ่นดินไหวเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะฮะการการดำเนินแผนฉุกเฉินเนี่ยที่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับถ้าแผ่นดินไหวขนาดเล็กนะครับอาคารไม่เสียหายนะครับ แผนฉุกเฉินก็ก็จะเป็นการทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวอาคารนักๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มมีอาคารเสียหายนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับในขั้นเสียหาย ตามปกติเนี่ยนะครับนะก็ก็จะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมนะครับในตามปกติไปแต่นี้เมื่อแผ่นดินไหวเริ่มเข้าขนาด ที่มีความรุนแรงถึงขั้นอาคารเสียหายอย่างเช่นที่เชียงรายของเรานะครับ
ค่ะ
เราควรจะต้องประเมินหรือคำนึงถึงนะครับว่า ขนาดแผ่นดินไหวลักษณะนี้มันจะก่อให้เกิด after shock ให้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเช่นของเราเนี่ย หกจุดสาม นะครับของที่เนปาล เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า
เจ็ดจุดเก้าค่ะ
นะฮะซึ่งครับซึ่ง after shock ของของทั้ง ที่เนปาลแล้วก็ทั้งที่เชียงรายเนี่ย after shock เนี่ยก็จะลดลงมาประมาณสักหนึ่งหน่วยกว่าๆนะครับที่จะเป็นไปได้สูงสุดนะครับ ตรงนั้นเนี่ย after shock ก็ยังอาจจะทั้งสองที่นะครับก็ยังอาจจะสร้างความเสียหาย
ค่ะ
ที่รุนแรงได้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าของเนปาลนี่ชัดเจนว่า after shock ลงมาหนึ่งหน่วยเนี่ยก็ สร้างความเสียหายได้แน่นอนแล้วก็แล้วก็หนักด้วย
ค่ะ
นะครับดังนั้นแผนการรับมือแบบฉุกเฉินของที่เนปาลเนี่ยก็คือต้องจริงๆต้องอพยพคนออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ออกจากพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ค่อยมาทำการซ่อมแซมในภายหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะคะแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเชียงรายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนไม่น้อยเหมือนกันผ่านไปหนึ่งปีจากการที่ได้ลงพื้นที่ได้ขึ้นไปดูแลมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันมีการฟื้นฟูบ้านเรือนมีความตื่นตัวในเรื่องของการรับมือยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ที่ตื่นตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของการก่อสร้างอาคารหรือปรับปรับปรับแปลงหรือดัดดัดแปลงอาคารที่เสียหายไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้รับมือแผ่นดินไหวนะครับประชาชนในพื้นที่ตื่นตัว นะครับ ทางท้องถิ่นนะครับนะหน่วยงานส่วนท้องถิ่นตื่นตัว นะถึงเรื่องของการที่ต้องสร้างอาคารให้ต้านทานแผ่นดินไหวได้
ค่ะ
นะครับคือไม่ได้ณเวลานี้เนี่ยไม่ได้มองแค่การซ่อมเพื่อคืนสภาพแล้ว นะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยทุกหน่วยงานรวมทั้งประชาชนเองก็จะกังวล
ค่ะ
นะครับในเรื่องอาคารครับสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดก็คือว่าความเข้าใจของประชาชนในพื้นที่ดีขึ้น นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับอาคารประเภทที่เป็นอาคารเหล็ก
ค่ะ
นะครับหรืออาคารที่เป็นขนาดเบานะครับนะฮะประชาชนมักจะไม่ค่อยชอบนะครับนะหรือผนังเบาอะไรเงี้ยนะครับ นะแต่ว่าเมื่อมีบทเรียนเกิดขึ้นเนี่ยเราพบว่าอาคารที่มีขนาดหนักนะครับก็คือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความเสียหายได้ง่ายกว่าครับดังนั้นประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะมองความคิดเปลี่ยนไปนะครับก็คืออยากจะได้อาคารที่มีน้ำหนักเบา
อืม ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์คะ
ครับ นะฮะ
แล้ว แล้วในวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดศูนย์ถ่ายทอดความรู้ธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหวขึ้นด้วยที่เชียงราย ศูนย์นี้จะทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ต้องเรียนว่าตรงนี้เป็นการริเริ่มนะครับจากกรมทรัพยากรธรณีนะครับซึ่ง มีศูนย์เรียนรู้แผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับในอบต.ทรายขาวนะครับซึ่งร่วมมือกับอบต.แต่นี้เราเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้แผ่นดินไหวเนี่ย มันไม่ควรมีหลายที่นะครับดังนั้นถ้าเกิดงานทางด้านวิศวกรรมจะมีศูนย์เรียนรู้แผ่นดินไหวเนี่ยก็จะได้ร่วมมือเข้าไปด้วยก็เลยขออนุญาตหรือคุยกับทางกรมทรัพยากรธรณีในการร่วมกันเลยเพราะว่ายังไงแล้วเรื่องแผ่นดินไหวนี่ต้องมีสองเรื่องเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องธรณีกับเรื่องของอาคารก็คือวิศวกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในธรณีในทางธรณีเองเนี่ยกรมทรัพยากรธรณีก็มีนิทรรศการมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับธรณีวิทยาแผ่นดินไหวอยู่
ค่ะ
ในทางของ วิศวกรรมเนี่ยนะครับของวสทเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเน้นเรื่องของอาคารบ้านเรือนที่เหมาะสมในพื้นที่แผ่นดินไหวโดยเฉพาะอาคารประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เรามีบ้านตัวอย่างสองหลังนะครับซึ่งเป็นบ้านต้านแผ่นดินไหวนะครับที่ก่อสร้างด้วยเหล็กแล้วก็เป็นอาคารน็อกดาวน์ซึ่งสามารถจะมองได้ทั้งเป็นการช่วยเหลือในระยะเร่งด่วน
ค่ะ
แล้วก็ระยะยาวแต่ที่สำคัญที่น่าสนใจคือเรากำลังทำ
ค่ะ
simulator นะครับแผ่นดินไหว ก็คือเป็นบ้านสั่นสะเทือนนะครับซึ่ง
อืม
สามารถที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ให้ประชาชนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางนักเรียนนะครับเด็กๆเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ประสบการณ์แผ่นดินไหว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำนะครับเรา
ค่ะ
เราจะจัดทำแบบที่ติดล้อได้ด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าจะไปยกไปที่โรงเรียนไหนพื้นที่ไหนทำได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนี้เป็นเป็นผลงานของทางทางยุววิศวกรนะครับหรือว่าหน่วยงานหนึ่งของวสทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นศูนย์ที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ใครที่สนใจก็สามารถไปที่ศูนย์นี้ได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ รองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลำนะคะ ประธานอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมปัตตภี วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ก็เรียนรู้ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เนปาล แล้วก็ความคืบหน้าการฟื้นฟูแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่เชียงรายเมื่อหนึ่งปีก่อนด้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าในพื้นที่เนี่ยตื่นตัวกันมาก แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงเสริมความแข็งแรงของอาคาร
ค่ะ
ให้รองรับกับแผ่นดินไหวได้นะคะ โดยเฉพาะมีการจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดความรู้ธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหว ก็จะมีความรู้ทั้งเรื่องของธรณีก็คือพื้นดินเนี่ยมันสั่นไหวได้ยังไง
ค่ะ
แล้วก็อาคารสิ่งปลูกสร้างที่จะรองรับที่ทางวสทเข้าไปร่วมด้วยนะคะ ว่าก็มีบ้านตัวอย่างให้ดูด้วยว่าบ้านที่จะรองรับแผ่นดินไหวเนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงที่น่าสนใจก็คือเรื่อง simulator นี้น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันด้วย
ค่ะ ค่ะ การให้ความรู้นะคะ แก่ประชาชนในพื้นที่ก็น่าจะทำให้พวกเขานั้นได้มีความรู้ความเข้าใจกับเหตุแผ่นดินไหว แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการตื่นตระหนกนะคะ